สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงเลขบน สิบหก ตัวนะครับรัฐบาลไทยนะครับสิบหก ตัวบนนะครับสิบหก ตัวบนรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โดยชุดนี้นะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อน อ่าเป็นชุดนี้นะครับงวดก่อน ก็มาที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเลข มันมี สิบหก ตัวนะครับแต่ มันก็ มีเข้าตรงบ่อยๆนะครับก็มี เข้าตัวกลับนะครับอยู่สองงวดกับงวดนี้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองที่เข้ากลับนะครับเป็นเข้าตัวกลับ สถิตินะครับ ในงวดที่ออก หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นี่ มาที่เจ็ดมาแต่พอสิบนะครับได้สิบตัวเดียว งวดต่อมาออกหกสาม มาที่สามหกนะครับคำนวณได้สามหกมันออกหกสาม นะครับ คือคิดว่าตัวนี้เป็นสิบแต่ว่ามันก็กลับเป็นสิบ ต้องกลับด้วยถึงจะได้นะครับต่อมาได้เก้าห้าออกที่เก้าห้านะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้ศูนย์สามนะครับมีศูนย์สามออกศูนย์สาม สองหกมีนะครับออกสองหกมีสองหก ออกที่แปดหนึ่งนี่แปดหนึ่งตรงนะครับ เข้าตรงอยู่ เรื่อยๆมานะครับ ต่อมา เก้าแปดตรงอยู่นะครับหนึ่งหกตรง เก้าศูนย์นี่ตรง เก้าศูนย์นี่ตรง และก็ เก้าสามนี่ตรง นะครับเก้าสามตรง ล่าสุดเมื่อกี้นะครับสี่ศูนย์ ได้เป็นสี่ศูนย์มันเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ได้อะไรนะครับก่อนจะไปดูงวดนี้นะครับก็ ขอใส่คำเตือนก่อนนะครับคำเตือนอยู่ไหนเอ่ย คำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ได้สถิติแล้วได้คำเตือนด้วยนะครับก็ ดูงวดนี้นะครับดูงวดนี้ หวยมันออกที่ ห้าหนึ่งแปดนะครับ ออกที่ห้า หนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ สองตัวล่างสามหนึ่ง อ่าสี่สองแปด สี่สองแปด ศูนย์หนึ่งหก สี่สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ด แล้วก็สี่สองหก สี่สองหก อ่า ใช้หลัก สิบบนหน่วยบน และก็สิบครั้งที่สอง สองครั้งบวกเก้า อันนี้คือฝั่งข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างใช้หลักแสน บวกหลักพันบวกหลักหน่วย แล้วก็บวกสิบครั้งที่สาม อ่า อ่า สูตรข้างบนนะครับอาจจะบอกสิบก็ได้นะครับสูตรข้างบนสูตรที่หนึ่ง ก็จะได้ศูนย์ สี่ อันนี้ หนึ่ง สองเป็นสอง เก้า ก็จะได้ เป็นหกบวกเก้าเป็นห้า สาม สี่ ห้า หกนะครับก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สอง ห้า แปด สี่ สี่ แปด สอง สิบหก อ่าสี่ สองเป็นแปดนี่แปด สอง สิบหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทีนี้ จับประกบคู่ให้นะครับ จับประกบคู่ให้ ก็จะได้ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดประกบกับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าก็จะได้ที่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่อ่า ก็จะได้อยู่ที่ สี่ สี่ สิบหก ชุดนะครับต้องให้กลับด้วยนะครับงวดที่ผ่านมามันเข้าเป็นตัวกลับนะครับมันเข้าเป็นตัวกลับ ก็ไม่แน่มันอาจจะมาตรงได้นะครับมาตรงได้ ถ้าเราจะเน้นชุดนี้จะเน้นที่อะไร นะครับจะเน้นที่อะไร ก็ไปเน้นที่สาม สี่ ห้า หกอ่า สาม สี่ ห้า หก เลขเด่นนะครับสาม สี่ ห้า หก มันก็จะมี ห้ากับหกนี่แหละ นะครับ สาม สี่ ห้า หกนี่มีห้า ห้า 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 หก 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 สาม สี่ สาม สี่อ่า ก็มีเท่านี้ชุดนะครับเท่านี้ชุด ยังตัดไม่เรียบร้อยนะครับก็มีสอง สี่เป็นแปด เก้า สิบเอ็ด สิบสองชุด นะครับ ก็กำลังดีก็กำลังดีไม่น้อยจนเกินไปไม่มากจนเกินไปนะครับ ก็เน้นชุดที่ขีดเส้นใต้นะครับสอ เน้นที่ เน้นที่ สาม สี่ ห้า หกนะครับตัวเน้นนะครับสาม สี่ ห้า หก อ่า สาม สี่ ห้า หก ถ้าเอา เลขล็อก เลขอะไรมาจับนะครับ เอามาจับมันก็คงจะจับได้แหละนะครับก็คงจะจับได้แหละ ก็อยู่ในนี้ถ้าเอาล็อกเศรษฐีตัวนี้มาจับมันก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับ มีห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า สามมีไหมห้า สามไม่มีมีห้า สอง ห้า สอง สอง ห้า หก หก สอง หก สอง สอง หก ห้า สอง สอง ห้า หก สอง สอง หก หก สี่มีไหม หก สี่ไม่มี มีเจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ถ้าตรงกันมีเจ็ด สองด้วยนะครับเจ็ด สองมันจะมี ห้า สอง ห้า สี่ หก สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปดไม่มีนะครับแปดไม่มี มันก็จะเน้นนี่แหละครับ ก็จะเน้นอยู่ที่ ห้า สอง ห้า สี่ หก สอง หก สี่ หก สี่หรือเปล่า หก สี่ สี่ หกอ่าในล็อก ในล็อกนี้ไม่มีนะครับสี่ หกไม่มีนะ ก็จะเป็นเจ็ด สี่แทน นะครับ เป็นเจ็ด สี่แทน อ่า เอาตัวนี้มาชนเฉยๆนะครับเอาล็อกเศรษฐีมาชนให้นะครับมาชนให้ เอามาชนให้ ถ้ามันจะเด่นอีกสูตรหนึ่งก็คือมันมีสอง สองกับเก้าตัวนี้มีสองนะครับมันก็จะเน้นสองนะครับ เน้นที่ห้า สอง สอง ห้า หก สอง สอง หก เจ็ด สอง สอง เจ็ดนะครับ จะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้นะครับจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ หรือไม่เอาสองเอาตัวอื่นมันก็มีห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดมีเท่านี้นะครับตัวชนกัน ตัวชนกันมันมีเท่านี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็ มีตัวเด่นให้มีตัวเด่นให้นะครับเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุด ตัวชอบที่สุดนะครับ งวดนี้ไม่รู้ผมชอบคู่นี้นะครับชอบห้า สี่นี่แหละนะครับห้า สี่ สี่ ห้านี่ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัว โดย ดูหลายๆสูตรมันก็มีปนๆอยู่อันนี้ก็มีห้า สี่นะครับ อันนี้ก็มีห้า สี่ นะครับ หลักสิบหลักหน่วยเราก็น่าจะมีห้า สี่มีห้านะครับ <coughs> โอ้หลักสิบมันไม่มีห้าไม่มีสามนะครับ มันมีสามแต่ว่าห้ามันก็ ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับมีสามมันก็มีห้า สามอยู่นี้นี่มีสอง อยู่นะครับก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ส่วนหลักร้อยนะครับส่วนหลักร้อยก็กลับไปดูคลิปหลักร้อยที่ลงไปให้แล้วนะครับจับสามตัวให้ด้วยนะครับ จับสามตัวให้ด้วยหลักร้อยมันได้ที่ สองเจ็ดเก้าอ่ะสองเจ็ดเก้านะครับหลักร้อยนะครับได้สองเจ็ดเก้า หลักร้อยได้สองเจ็ดเก้า ก็เอาสอง สองเจ็ดเก้านี่สอง ห้าสี่ เจ็ดห้าสี่ เก้าห้าสี่นะครับสองเจ็ดเก้า มาใส่ห้าสี่ นะครับอาจจะเป็นสี่ห้าก็ได้นะครับอาจจะเป็นสี่ห้าก็ได้ ถ้ามาชนนี้นี่ก็มาชนชุดนี้อยู่นะครับชนชุดอื่นมาจับกันก็ชนห้าสี่สี่ห้า นะครับห้าสี่สี่ห้า มีชนนะครับ มีชน ก็หกสามมีชนสามห้าห้าสามชนนะครับเป็นตัวชน นะก็ มีชอบตัวนี้แหละคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับผมก็ชอบคู่นี้ ก็มีหลายสูตรอยู่ที่ชนได้ประมาณนี้นะครับครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ